เยเม แล้วนั่นอะไรอ่ะรองเท้าอะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเมย์เองจะโดนบี้นะเองนั่งข้างในสุดขนาดนั้นอ่ะ
ถ้าไม่นั่งตรงนี้ติ๊กนั่งข้างหน้าก็ได้กับคนขับอ่ะ
ฮะ
ข้างหน้าว่างอยู่นะ
สองลุ่มหนึ่งเลยนะข้างหลังอ่ะ
เออ
เอาพี่โม bye bye หน่อย bye bye หน่อยมีของมาฝากหนูไหมเนี่ย
อ่า
ซื้อซื้อของมาฝากหนูปะ
อ่า
ฮะมีใช่ไหม
อย่าเพิ่งรับปากอย่าเพิ่งรับปาก
โอโอเคนะโอเคนะ <laughs> ต้องมีของมาฝากหนูนะ
ปากอย่าเพิ่งรับปากใจเย็นใจเย็น
นี่มีอัดคลิปวิดีโอไอ้นี่ไว้แล้วนะเดี๋ยวหนูมาทวงนะ
มีหลักฐานแล้วโมมีหลักฐานแล้วโม
ขาดขาดอีกสองคนนะคะผู้โดยสาร
คุณมืดโดนปิดประตูค่ะคุณมืดทันโรงค่ะ
ขาดพี่เนกกับเติ้ลลีลามาก นี่นะคะกำลังจะเดินทางไป เอ่อโรงเรียนบ้านกกตูมกันนะคะ มีผู้โดยสารทั้งหมด หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะรวมคนขับเป็นสิบคน อ่าอันนี้นะคะจองข้างหน้าคู่กับคนขับนะคะ ชื่อว่าช่างติ๊กนะคะคนนี้ อะไรอีกแล้วเขาจะไปกันแล้วโอ๊ย ตายแล้วจะไปทั้งที่ปวดฉี่ นี่ อาปุยไปกับเขาปะเนี่ย ได้ค่ะ อ่าตอนนี้คนขับพร้อมเดินทางแล้วนะคะ คนขับพร้อมออกเดินทางแล้ว นี่มีคนจองที่นั่งไว้ให้เรานะ
ข้างหลัง
ใช่
มาก่อน
สองลุ่มหนึ่งเลยนะมันเลยนะพี่
แล้วมาถ่ายอะไรเนี่ยดูดบุหรงบุหรี่แล้วมาถ่ายอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อะไร
ก็ <coughs> คาดว่า
คาดว่า
สิบเอ็ดชั่วโมง
ถึง
ตอนนี้กี่โมงอะ
บ่ายสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสี่ศูนย์
น่าจะถึงประมาณตีหนึ่งตีสอง
เจ็ดศูนย์สี่
ตีหนึ่งตีสองเช้าไปเลยแล้วกันพี่
ก็มันจะได้มีเวลาพักไงเพราะเช้าเราต้องไปเคลียร์กับทางโรงเรียนดูพื้นที่ อะไรพวกนี้อีก
ใช่ ก็ให้เขาเข้าเช้าเลยก็ได้มั้งให้จอดพงจอดพักกันเนาะ
ใช่ใช่ก็ไปเรื่อยๆไม่ได้รีบ
ใช่ใช่ถูกต้องอันนี้ อันนี้คงขับนะคะคงขับ
แล้วร้อนร้อนร้อนตัวด้วยนะ
รถยังไม่ได้ออกนะคะเพราะว่าเอเมปวดฉี่กระทันหัน
เอาอะไรมาร้อนพิชิตมีอะไรร้อนเลยพิชิตนี่ ครับ
อ่ะมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ รออยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้กำลังจะวิ่งขึ้นรถละอ่ะชึบชึบชึบดูเขาหน่อยอ่ะดูเขาหน่อย <laughs> นี่
เอาเป็นน้องเพื่อนคนไหนที่จะรู้จักเรา เนี่ยคุณไปงานเขาเนี่ยเอาร้านค้าอยู่ประกอบอยู่ไอ้
โอเค ผู้โดยสารกำลังขึ้นแล้วนะคะ อีกสองท่านนะคะ ตอนนี้ เอาปุยไปด้วยป่ะเนี่ย อันนี้ผู้โดยสารนะคะ
อะไรครับ
อีกสองท่าน
อะไรครับทำไมครับ
อ่า ตอนนี้ครบแล้ว เหลือช่างมืดนะคะ ช่างมืดเราปิดประตู <laughs>
นะครับถ่ายรูปก่อนนะ
มีใครไปอีกไหมคะ ว่างอีกหนึ่งที่นั่งค่ะ
น้องแอมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้ว่างอีกหนึ่งที่นั่งนะคะ มีใครจะติดรถไปไหมคะ
จะไปรับน้องแอม
ไม่มี
<laughs>
ที่บ้าน
ครับมีแต่มี
นี่
ค่ะ
แต่จะลงครับ
เต็มแล้วเหลืออีกหนึ่งที่นั่ง bye bye นะคะ ทุกคน bye bye ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดี๋ยวซื้อลูกอมมาฝากหนึ่งเม็ดนะคะ
bye bye อะไรนะคะ
ซื้อลูกอมมาฝากหนึ่งเม็ด
ไม่เป็นไรค่ะ หนูมีเงินซื้อ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว bye bye โอเค